หกร้อยสามสิบเจ็ด ปรวาทีกล่าวว่า จิตของเทพทั้งหลาย ผู้เข้าถึงอากาสานัญจายตนะภพ เกิดขึ้นครู่หนึ่งหนึ่ง ดับไปครู่หนึ่งหนึ่งหรือ สกวาทีตอบว่าถูกแล้ว ปรวาทีถามว่า เทพทั้งหลาย ผู้เข้าถึงอากาสานัญจายตนะภพ จุติครู่หนึ่งหนึ่ง เกิดขึ้นครู่หนึ่งหนึ่งหรือ สกวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง หกร้อยสามสิบแปด สกวาทีถามว่า เทพทั้งหลาย ผู้เข้าถึงอากาสานัญจายตนะภพ มีจิตดวงเดียวตั้งอยู่ตลอดอายุหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกวาทีถามว่า เทพทั้งหลาย ผู้เข้าถึงอากาสานัญจายตนะภพ เกิดขึ้นด้วยจิตดวงใด ก็จุติด้วยจิตดวงเดียวกันนั้นแหละหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง จิตตฐิติกถา จบ กุกกุลกาถา ว่าด้วยเถ้ารึงคือความร้อนระอุ หกร้อยสามสิบเก้า สกาวาทีถามว่า สังขารทั้งปวงเป็นดุจเถ้ารึง ร้อนระอุ ไม่มีระยะว่างเว้นหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า สุขเวทนา สุขทางกาย สุขทางใจ สุขเป็นทิพย์ สุขของมนุษย์ สุขในลาภ สุขในสักการะ สุขในการไปในยาน สุขในการนอน สุขในความเป็นใหญ่ สุขในความเป็นอธิบดี สุขของคฤหัสถ์ สุขของสมณะ สุขมีอาสวะ สุขไม่มีอาสวะ สุขมีอุปธิ สุขไม่มีอุปธิ สุขมีอามิตร สุขไม่มีอามิตร สุขมีปิติ สุขไม่มีปิติ สุขในฌาน สุขคือความหลุดพ้น สุขในกาม สุขในการออกบวช สุขเกิดแต่ความวิเวก สุขคือความสงบ สุขเกิดแต่ความตรัสรู้ มีอยู่มิใช่หรือ ปราวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีกล่าวว่า หากว่าสุขเวทนา ละถึง สุขเกิดแต่ความตรัสรู้มีอยู่ ก็ไม่พึงกล่าวว่า สังขารทั้งปวงเป็นดุจเถ้ารึง ไม่มีระยะว่างเว้น